กรรมของมารดาบิดานะพี่ชายน้องชายพี่สาวน้องสาวของบุตรของทิดาน้ำตาที่เธอเคยร้องไห้สมัยเป็นมนุษย์เนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ไม่ได้มากกว่าเลยน้ำตามากกว่าน้ำในมหาสมุทรโย,ยมคิดดูแล้วกันว่าแค่พบมนุษย์อย่างเดียวที่รวมน้ำตาเนี่ยมันมากมายขนาดไหน ไม่ต้องนับภพบชาติอื่นเลยมหาศาลสังสารนี่ยยาวไกลนับภพบนับชาติไม่ไหวไม่มีที่สุดไม่มีประมาณพวกเราทุกคนเคยเกิดเป็นเทวดามาแล้วตลอดการยาวนานไม่ต้องไปหวังไปเป็นเทวดาเพราะเราก็เป็นมาซ้ำแล้วซ้ำซากไม่รู้กี่แสนกี่ล้านรอบ อยากจะเป็นคนรวยยมคอยไปนึกถึงอดีตเอาละกันว่าผู้เจ้าเคยตรัสว่าเราเคยรวยมาแล้วตลอดการยาวนานนะไม่ต้องไปกังวลเลยว่าถ้าชาตินี้จนก็ไม่เป็นไรหรอกจนบ้างรวยมาแล้วรวยมา,มามากแล้วนะ,ะสิ่งเหล่านี้ทําให้เรารู้ว่าสังสารวัตเนี่ยน่าเบื่อหน้าที่จะเบื่อหน่ายคลายกําหนัดที่จะปล่อยวางลองบอกเพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้วเพื่อก,การที่จะ เบื่อหน่ายเพียงพอแล้วเพื่อจะปล่อยวางเพียงพอแล้วเพื่อจะหลุดพ้นตัวพระองค์เองก็ท่องเที่ยวมาแล้วตลอดการยืดยาวนานพวกเราก็ท่องเที่ยวเที่ยวมาแล้วตลอดการยืดยาวนานเพราะอะไรเพราะความที่ไม่รู้ซึ่งอริยสัจทั้งสี่